กันเราเป็นเพื่อนกัน ผูกสัมพันธ์ประสานไมตรี เจอกันเราทักทายกัน ผูกสัมพันธ์ประสานไมตรี มือซ้ายเรายกขึ้นมา มือขวายกประกบตาม ก้มหัวลงให้สวยงาม แล้วกล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแอมนะคะ และวันนี้เราเจอกันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ แต่เราก็ยังเรียนในหน่วย หนูดีมีสุขนะคะ และวันนี้สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเรา เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การรักษาความสะอาดเครื่องแต่งกายของเรานะคะ เครื่องแต่งกายของเราก็คือเสื้อผ้ากางเกงถุงเท้าต่างๆนะคะ ที่เราใช้สวมใส่นะคะ ปกปิดร่างกายของเรา เรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมของเราจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ คุณครูแอมก็มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เมื่อคุณครูแอมเปิดเพลงให้เด็กๆเต้นนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงอย่างอิสระด้วยนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้จะออกไปเที่ยว ออกไปเที่ยว ลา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 แต่งตัวดีกว่า ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมแถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุม แถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยดีจัง
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงและได้เต้นประกอบเพลงไปแล้วนะคะอ่ะมีใครทำตามบ้างไหมนะ อ่ะหลังจากที่เราได้เคลื่อนไหวร่างกายไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ การดูแลรักษาความสะอาดเครื่องแต่งกายของเรานะคะ อ่ะ ให้เด็กๆนะคะอ่ะลองสำรวจอ่ะเครื่องแต่งกายของเด็กๆนะคะ เสื้อผ้ากางเกงหรือกระโปรงที่เด็กๆใส่นะคะอ่ะ ให้เด็กๆสำรวจดูตอนนี้เลยนะคะว่าเสื้อผ้าของเด็กๆสะอาดหรือไม่นะคะ หรือว่ามีรอยเปื้อนหรือว่ารอยจุดด่างดำไหมคะอ่ะ นะคุณครูให้เวลาเด็กๆสังเกตนะคะ ติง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  อ่ะหลังจากที่เด็กๆสำรวจเครื่องแต่งกายของตัวเองไปแล้วนะคะอ่ะคุณครูแอมก็มีความรู้มาฝากเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ เวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่น กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ หรือการรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะสวมอะไรนะ อ่า ใช่ค่ะ สวมเสื้อกันเปื้อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สีน้ำหรือว่าเศษอาหารที่เรารับประทานนะคะ เปื้อนติดเสื้อของเรานะคะ และสองนะคะ เด็กๆไม่ควรไปเล่นโคลนนะคะ หรือว่าที่ที่มีน้ำขังนะคะ สามนะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะเอาเสื้อผ้านะคะ มาเช็ดหน้านะคะ หรือว่าเอามาอ่ะหรือว่าเอามือของเราเช็ดเสื้อนะคะ เวลาที่มือเด็กๆเปื้อน เด็กๆควรที่จะรีบไปล้างน้ำนะคะ หรือเวลาที่หน้าเปื้อนก็ใช้กระดาษทิชชู่ หรือว่าผ้าเช็ดหน้านะคะ มาเช็ดหน้าของเราให้สะอาด ถ้าเราใช้เสื้อเช็ดอ่ะ เสื้อของเราจะเป็นยังไงคะ อ่า เสื้อของเราก็จะสกปรกได้นะคะ และสี่นะคะ เวลาที่เสื้อผ้าของเด็กๆเปื้อนเลอะเทอะนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะนำไป ไปอะไรนะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ไปซักนะคะ เด็กๆก็ใช้น้ำอ่ะ ใส่ผ้าให้เปียกแล้วก็ใช้ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้ตรงบริเวณที่มีรอยเปื้อนนะคะ เน้นจุดที่เปื้อนนะคะ และขยี้ขยี้ให้ทั่ว ผ้าทั้งตัวนะคะหลังจากนั้นเราก็ นำน้ำนะคะ น้ำสะอาดมาล้าง ล้างหลายๆน้ำนะคะ เพื่อให้ผ้าของเราสะอาด ถ้าจะให้ดีเราก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปด้วยนะคะ เพื่อผ้าของเราจะได้มีกลิ่น หอมนะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณครูแอมได้บอกเด็กๆไปนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ไหมคะ คุณครูแอมนะคะ เชื่อว่าเด็กๆของคุณครูแอมเก่งอยู่แล้วนะคะ ต้องทำได้แน่นอนนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคมาติดตามเสื้อผ้าหรือว่าร่างกายของเรานะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูแอมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ